สวัสดีครับช่องบัสซ่านะครับวันนี้จะพามาเปลี่ยนหลอดไฟส่องแผนที่นะครับในรถ Mitsubishi Triton นะครับ หรือท่านจะไปดัดแปลงใช้กับรุ่นอื่นก็ได้นะครับในยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ใช้หลอดขั้ว T10 นะครับนี่ผมเป็นไฟส่องแผนที่นะครับอยู่ที่ว่าอยู่ด้านหน้ารถนะครับ เอาไว้ส่องหาของเวลากลางคืนนะครับเพิ่มความสว่างนะครับให้กับหลอดไฟนะครับเปลี่ยนจากหลอดเดิมเป็นหลอด LED นะครับ คือหลอดเดิมมันเป็นที่ติดมารถนะครับออกเป็นสีเหลืองๆนะครับไฟไม่ค่อยสว่างนี่ครับนี่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ สว่างมากครับ เพิ่มความสว่างให้การมองเห็นนะครับในเวลากลางคืนไว้เวลาหาของเวลาเปิดประตูขึ้นมานะครับเผื่อมีอะไรอยู่ในรถนะครับ จะได้ มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับหลอดที่ผมใช้นะครับ สำหรับหลอดที่ผมใช้นะครับนี่ผมใช้หลอดรุ่นนี้ครับ สั่งซื้อมาจาก Lazada ครับตกหลอดละ5 บาทนะครับ นี่ครับ ถุงละ49 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับจากประเทศจีน นะครับ ถุงละ49 บาทได้หลอดลักษณะอย่างนี้ครับเป็น LED นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะครับ หลอดเก่าเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ นี่ครับ นี่หลอดใหม่กับหลอดเก่าที่ถอดออกมาเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ วิธีการเรียกซื้อหลอด LED นะครับแนะนำให้เรียกซื้อหลอดที่มีขาลักษณะอย่างนี้ขาเป็นแบนนะครับที่ไม่มีเส้นลวดนะครับ การเสียบการใช้งานมันจะง่ายนะครับถ้าเป็นแบบที่มีเส้นลวดนะครับที่เขาทำมาบางยี่ห้อมันทำมาไม่ดีครับ เวลาถอดนะครับขาเส้นลวดจะไปเกี่ยวกับขั้วไฟนะครับ นี่ ตกหลอดละ5 บาทนะครับหลอดตัวนี้ LED สว่างมากครับดูคลิปครับ ทั้งหมด8คลิปนะครับเป็น นี่ครับรูปแฉกนะครับ เพิ่มความสว่างนะครับ โอเคครับไปดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับให้หา ไขควงแฉกเล็กๆนะครับนี่ครับมาแหย่ตรงด้านบนนะครับมันมีร่องอยู่ครับ งัดลงมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ งัดจากด้านบนนะครับไม่ใช่งัดจากด้านล่างครับด้านล่างเดี๋ยวแตกได้นะครับ นี่ครับ ค่อยๆงัดนะครับ นี่ครับแบบนี้ก็จะหลุดออกมา นี่ครับ ฝั่งด้านล่างมันก็จะมี สลักเกี่ยวอยู่นะครับมีนะครับมีลิ่ม ไว้เกี่ยวร่องตรงนี้ครับให้งานด้านบน นี่ครับหลอดที่ผมเปลี่ยนเข้าไป ครับแทนหลอดเดิมนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับก็ถอดหลอดเดิมออกครับเสียบหลอดใหม่เข้าไปถ้าไม่ติดนะครับก็ให้สลับข้างนะครับสลับขั้วเพราะ ไฟ LED มันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับส่วนถ้าหลอดเดิมนะครับเสียบแบบไหนมันก็ติดนะครับหลอดไฮโดรเจนนะครับ หลอดนะครับหลอดเดิมเสียบแบบไหนก็ติดครับหลอดใหม่เป็นไฟ LED นะครับต้อง ด้านไหนไม่ติดก็ต้อง เสียบ สลับกับด้านนะครับประมาณนี้ครับการติดตั้ง การใส่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับไอ้ ที่เป็นเยี่ยงนะครับที่เป็นตะขอที่เป็นตัวเกี่ยวนะครับ ให้ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงเงี้ยงนี้ครับดันเข้าไปก่อน ประมาณนี้ครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ให้ด้านล่างเข้าก่อนนะครับ นี่ครับแน่น นี่ ผมสว่างเวลากลางวันนะครับก็ถือว่าสว่างมากครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับไฟส่องแผนที่นะครับหรือว่าไฟในเก๋งนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบคลิปเวลากลางคืนให้ดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ ไปดูการผลการทดสอบเวลาใช้งานกลางคืนเลยครับโอเคครับ ปิดไฟในรถนะครับผมจะเปิดประตูนะครับ ดูแสงครับ แสงสว่างจ้านะครับดูตรงข้างล่างนะครับตรงคอนโซลนะครับ ดูแสงนะครับ ชัดเจนมากครับ มันมีแสงตรงไฟสองเท้าช่วยนะปิดแป๊บนึง นี่เปิดแค่หลอดเดียวนะครับผมเปลี่ยนทั้งหมด3หลอด ให้ดูแสงด้านนอก ดูครับ ไฟตรงนี้ไม่ได้เปิดนะครับผม เปิดหลอดเดียว ไฟสองแผนที่นะครับเวลาเราเปิดประตูรถดูความสว่างครับหลอดละ5 บาท คุ้มค่ามากครับสว่างมากครับ ประมาณนี้ ดูครับเวลาหาของหาอะไรก็จะง่ายขึ้นครับ นะฮะ เพราะเราเห็นทุกอย่างเลยครับปกติไฟที่ติดมากับรถนะครับ หาของตกหรือต้องการหาเหรียญหาอะไรกลางคืนนะครับ หาที่ชาร์จหาอะไรมันก็หาไม่ค่อยเห็นครับไฟมันไม่เพียงพอดูผมจะเปิดทั้ง3หลอดนะครับ ข้างๆดูครับเพิ่มความสว่างเข้าไปเดิมครับ เหมือนติดหลอดนีออนไว้ข้างในเลยครับเนี่ย เห็นไหมมันติดหลอดนีออนไว้ในรถเลย สว่างพอไฟบ้านนะฮะ มันติดสปอตไลท์ไว้เลยดูความสว่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ สั่งมาจากประเทศจีนครับ หลอดชนิดนี้ก็ดีครับใส่ง่าย นะฮะ หลอดไม่ร้อนนะครับ ไม่มีความร้อนนะ จับแล้วไม่มีความร้อน เป็นหลอด LED ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ